รัฐบาลโดยกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรมจัดงานใต้ร่มบารมี 240 ปี กรุงรัตนโกสินทร์ระหว่างวันที่ 20 ถึง 24 เมษายนนี้ เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและเทิดพระเกียรติพระมหากษัตริย์ไทยแห่งราชวงศ์จักรี ที่หอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมได้มีแถลงข่าวการจัดงานใต้ร่มพระบารมี 240 ปี กรุงรัตนโกสินทร์โดยมีนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธาน พร้อมกันนี้นายยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนดารานักแสดงร่วมในงาน ทีนี้นายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่า งานใต้ร่มพระบารมี 240 ปี กรุงรัตนโกสินทร์จัดขึ้นระหว่าง 20-24 เมษายน 2565 ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร โรงละครแห่งชาติ และบริเวณพื้นที่รอบเกาะรัตนโกสินทร์กรุงเทพมหานคร จัดขึ้นเนื่องในโอกาสครบรอบปีการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี และพระมหากษัตริย์ในพระบรมราชจักรีวงศ์ทุกพระองค์ รัฐมนตรียังกล่าวต่ออีกด้วยว่า จะมีพิธีเปิดงานในวันที่ 20 เมษายน ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร ภายในงานยังมีกิจกรรมทั้งหมด 9 โซน ประกอบด้วยโซนย้อนวันวานยนต์งานวัง ณ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ โดยจะอัญเชิญพระบรมสารีริสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทั้ง 10 รัชกาลประดิษฐาน ณ ศาลาสำราญมุขมาศให้ประสบกนิกรชาวไทยน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณโซนนั่งกินลม ชมมรดกวัฒนธรรม จัดที่สวนสันติชัยประการ โซนเรียนรู้ความรุ่งเรืองของแผ่นดิน ที่นิทัศน์รัตนโกสินทร์ โซนเยาวชนสรรสร้างงานศิลป์ณหอศิลป์ร่วมสมัยราชดำเนิน โซนเที่ยวงานวัดท่องวิถีถิ่นชุมชน ณ วัดประยุรวงศาวาสวรวิหาร โซนชวนย้อนวันวาน ชมมหรสพสมโภช ณ โรงมหรสพหลวงศาลาเฉลิมกรุง โซนเรืองโรจน์บารมีแห่งพระภูมินทร์ ณ วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม โซนปฐมบทแห่งแผ่นดินรัตนโกสินทร์ ณ ศาลหลักเมือง และโซนเที่ยวยนต์ชมวัง ไหว้พระขอพร ณ พระบรมมหาราชวัง วัด พิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ทางวัฒนธรรมรอบเกาะรัตนโกสินทร์ 18 แห่ง
ทางหน่วยงานทุกภาคส่วนครับได้ทั้งภาครัฐและเอกชนแล้วก็ชุมชนผู้ประกอบการต่างๆได้ร่วมกันจัดงานใต้ร่มพระบารมี 240 ปีกรุงรัตนโกสินทร์นะครับทั้งนี้เพื่อที่จะเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและทำให้มีความภาคภูมิใจนะครับในการที่กรุงรัตนโกสินทร์ของเรานะครับเป็นเมืองหลวงหรือเป็นราชธานีของไทยเป็นงานที่แสดงถึงศิลปะวัฒนธรรมนะครับรวมถึงการมีมหรสพสมโภชให้กับพี่น้องประชาชนที่เข้าร่วมงานได้ชมฟรีนะครับงานจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึงวันที่ 24 เมษายนนี้นะครับบริเวณ 10 โซนในพื้นที่โดยรอบ เกาะรัตนโกสินทร์นะครับ